สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ คูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี มานำเสนอหนึ่งคันครับตัวนี้สวยมากเลยนะ ยางหน้าใหม่เลยครับยางหลังก็ใหม่นะครับยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยครับตัวนี้ราคาไม่แพงครับราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับมาดูน็อตกันครับ เริ่มขาวแล้วครับแต่ละอันนะครับนะ ข้างล่างก็สวยครับครับ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลย มาดูไมล์กันครับ ตัวนี้ไมล์ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ รถสภาพสวยๆแบบนี้ก็เอาไปสาเอาไป สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทด้านหลังเป็นผาน ซี เอ็ม ที นะครับตัวสวยเลยผาน หก ซี เอ็ม ที ใบ ยี่สิบสี่ นะครับ มาดูสะดือครับ สะดือตัวนี้ไม่มีรอยปั่นเลยครับข้างหลังสวยมากครับรอยมาร์กสีสันยังอยู่หมดทุกอย่างเลยนะครับนะ นี่ครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ครับท่านใดสนใจก็โทรมาคุยได้ครับเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เก้า เจ็ดครับศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ดที่นี่เรามีรถให้เลือกมากกว่าสองร้อยห้าสิบคันครับนี่ครับ สวยๆนั่นเลยนะครับนะสตาร์ทแล้วขับดูครับ ติดง่ายครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับถังไวครับเป็นผาน C นะครับด้านหน้าเป็นคูโบต้านะ คูโบต้าไปเลยครับตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle ครับขับเคลื่อนสี่ล้อครับ สภาพยางก็สวย กระทะก็เดิมๆเลยครับกระทะลงกระทะล้อเดิมๆนะครับนะ เลยถอยยาวไปครับถอยยาวไป วิ่งดีไม่มีอะไรครับ โอเคถอยมาอีกรอบนี้ครับ โอเคคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับอ๋อ